ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า
กชเบลค่ะ ตื่นเต้นไหมคะครั้งแรก
ภาพยนตร์เรื่องแรก
คาดหวังรายได้เท่าไหร่เพราะเราเป็นนักนักเซลล์ใน TikTok ที่แบบประสบความสำเร็จที่สุด
เออ
เอาแบบเกินจริงเวอร์ไปก่อนนะ
เออ
เออ
คะ
เออ
เออ
พันล้านค่ะ
โอ้
เลิศ
เลขหนึ่งคือพันล้านเท่านั้น
เออ
ร้อยล้านน้อยเกินไป
อืม
เอาพันล้านไปก่อน
เออ
ใช่ค่ะก็คือคาดหวังเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงล็อกมันอยู่ในจังหวะช่วงที่มันปักโป๊ะเป๊ะทิกทักโทะทึกทิกเท
อืม อืม ทึกตักต๊อกเออเออ
แบบนี้ คือหนัง เลือกนักแสดงนักแสดงกลัวผีแต่วันนี้เราก็เลือกที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
อืม อืม
เรื่องที่มาเป็นจากเรื่องเล่าไม่พอพี่แจ็ครู้สึกสนใจกับเรื่องนี้และเอามาทำเป็น
อ่า อืม
ภาพยนตร์อีก
อืม
แล้วก็ได้ผู้กำกับมากฝีมือที่ ทำอะไรก็ซาดิสแล้วใส่สุดจัดเต็มอีกแล้วมาเจอกับเราที่ก็
อืม
แม้ว่าฉันจะเป็นนางงามแต่วันนี้
สุดๆเออ
มันคือหนึ่งในอีกสิ่งที่เราอยากทำอะมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นั่นก็คือการเป็นนักแสดง
ตอนที่เขาติดต่อไปมันยังไงบ้างเนี่ยเล่า moment ดิตอนที่เขาติดต่อไปว่าเฮ้ยฉันยื่นบทมาให้เธอเรื่องนี้นะ
คือใน calendar ค่ะมันแค่ขึ้นว่ากชเบล cast ภาพยนตร์คือตอนนั้นหนูจำได้เลยว่าหนูเพิ่งจะมง Miss Grand Thailand ใหม่ๆแล้วเราก็ฮะ
เออ
ดีใจมากดีใจมากดีใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยแล้วก็โทรบอกทีมงานโทรบอกครอบครัวว่าวันนี้ แม่มีงานภาพยนตร์ติดต่อมาแล้ว
อืม
พออ่านบทเท่านั้นแหละ
รับเลย
ปฏิเสธเลย
ไม่ได้เสือเจอหนังผีด้วย
คือมันเป็น dialogue ที่ว่า วิน แพทว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่คน
อืม
พี่เชื่อป่ะจาก mood ที่หนูมีความสุข happy มันเหมือนแบบ ลงอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ไม่อ่านบทเลยกลัวมาก
อืมอืม
ต้องโทรไปแบบ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างจากเพื่อนว่ายังไงดีเพื่อนหัวเราะตลกหมดเลยเพราะว่าเขาตลกที่ว่าเรากลัวผีมาก
เออ อืม
แต่อีกวันก็คือตัดสินใจไป cast ค่ะ
เออเออ
แล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถแหละแล้วก็ได้เล่นจริงๆอืม
เออแต่พอได้เล่นจริงๆปุ๊บก็เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าคือไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้
พอเล่นจริงๆแอบ ลุ้นในทุกๆวันเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าแพทตัวจริงเขามาดูเรา
อืม
เพราะว่าเราในเรื่องเรารับบทเป็นแพทค่ะแล้ว แพทในชีวิตจริงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับที่เราตีความไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะก็เลยแอบตื่นเต้นตอนแรกคาดหวังว่าตัดต่อจะเป็นยังไงนะจะเป็นยังไงพอเริ่มได้ยิน
อืม
spoil จากทีมงาน
อืม
จากพี่โขมจากพี่แจ็คว่าเบล เบลต้องเข้าไปดู
อืม
พี่บอกเลยว่า เบลจะต้อง ไม่เชื่อเลยว่าเนี่ยคือตัวเองเล่น
อืม
คำนี้มันเลยทำให้เราเหมือนกลับมามีความหวังแล้วก็รู้สึก จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แจ็ค
อืม
เบล สลัดคราบคำว่านางงามเลย
อืม
อันนี้พูดแล้วเดี๋ยวเหมือน hard sell นะคะแต่ว่า
อ่า
แอบตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็วันนี้อยากเข้าไปดูผลงานของตัวเองที่จะที่จะได้ได้เห็นพร้อมกันเหมือนกันค่ะ
อืม อืมกลับไปทำการบ้านดูไหมสิ อี พี ต่าง
กลับไปทำการบ้านไหม
ไปฟังไหม
ขอสารภาพเลยนะพี่ ไม่ได้ฟัง
หรอ
หนูกลัวผีมาก รายการ The Ghost เราก็ไม่เคยฟังแม้แต่
อืม อืม
แม้แต่ตอนเดียว แม้แต่ อี พี เดียวคือไม่เคยเลย
อืม
ค่ะ หนังผี ยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังผีตลกอ่ะ สุขสันต์วันโสด
อืม
หนังเรื่องหอแต๋วแตก หนูยังไม่ดูเลย เพราะว่าเรา เราหลีกหนีคำว่าผีมาตลอดชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวมาเล่นกับจินตนาการเราไง
อืม
เวลาเราอาบน้ำแล้วแชมพูเข้าตาเนี่ย มันจะต้องโผล่มาแน่ๆ
เจอใครอืม
อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่เอาเลย คือเป็นคนที่กลัวความมืดค่ะแต่
อืม อืม
แต่เราก็
ก็เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ หนูถึงบอกว่าทุกอย่างมันมันเลือกกันและกันจริงๆ
อืมอืม
เราก็เจอสิ่งลี้ลับในกองเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตอนถ่ายทำ
ไม่ใช่ตอนถ่ายทำใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ตอนถ่ายทำเนี่ย มีบ้างแต่เบลจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิด
อืม
คือเราจะแบบว่า เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ที่ประตูเปิดเนี่ยเพราะทีมงาน
อืม
แต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่แหละ ก็คือตอนที่เรานั่งพักอยู่ค่ะ อยู่บ้านนักแสดง คือบ้านที่ถ่ายทำในเรื่องค่ะ มีสองหลัง
อืม
บ้านนี้พี่เล็กอยู่ บ้านนี้กชเบลพักอยู่
อืม
ซึ่งบ้านที่เบลพักเนี่ยเป็นบ้านของผีในเรื่อง
อ่าฮะ
คราวนี้ทั้งสองหลังต้องปิดไฟทั้งหมด เราก็อยู่กับความมืดที่เราก็กลัวอยู่แล้ว มีแค่ทีมงานและก็เบลที่อยู่ด้วยกันสองคน
อ่า
จังหวะที่ดับไฟมืดตึ๊บเลยอะตอนนั้นน่ะมันเป็นความเงียบสงัด เพราะว่า ทางทีมงานบ้านหลังนึงเขาวอมาว่าเงียบเลยนะ ห้ามดังเลยเพราะว่าบ้านมันชนกัน
อ่า
ถ้าเสียงดังหรือลุกยืนขึ้นเปิดโทรศัพท์เสียงมันจะเข้าหมด
จะเข้าไป อืม
อยู่ดีก็มีเสียงมากระซิบข้างหูเบลว่า พี่เบลค่ะ เมื่อกี้พี่เบลเรียกหนูค่ะ คือตอนนั้นน่ะเราก็กะว่าจะสวนกลับตอบไปเหมือนกันว่าไม่ใช่
อืม
แต่อยู่ดีมันก็มีอะไรมาเบรกเราก็ไม่รู้ว่า อย่าตอบอย่าตอบอย่าตอบกลัวมากตอนนั้นใจแบบตึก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 
อืม
ในห้องนั้นมีใครอยู่บ้าง
มีแค่เบลกับน้องทีมงาน
ซึ่งน้องเขาอยู่ตรงนั้นอยู่อยู่ฝั่งที่เขากระซิบป่ะ
น้องอยู่ตรงข้ามค่ะคือคือคือไม่ได้ใกล้กันน้องเขาจะนั่งตรงนู้น
อ๋อ อืม
แล้วได้ถามน้องไหม
ค่ะ ไม่มีใครกล้าพูดเลยคือ เบลก็ไม่กล้าตอบเพราะเราไม่ได้เป็นคนเรียกเขา
อืม อืม
ถามว่าเราเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าไม่มีทางแน่นอนเพราะมันต้องเงียบมาก
อืม
เราแค่อยู่กับมือถือกับแฟลชแค่นี้เพราะเรากลัวมันมืดเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดแค่แฟลช
อืม อืม อืม
ใช่
แล้ว
พอจังหวะที่คัดและเปิดไฟปุ๊บหนูหันไปมองหน้าน้อง
อืม
น้องเขาก็มองหน้าหนูแต่เราไม่มีใครกล้าพูดอยู่ห่างกัน
อืม หลังจากนั้นที่ออกมานะได้คุยกับน้องหรือยังว่าเฮ้ย
ยังเพราะยังไม่ได้มีโอกาสเจอน้องแต่เบลว่าเรื่องของเบลอะ
อืม
soft soft ไปเลยนะถ้าฟังของพี่โบกี้เพราะพี่โบกี้อะ
อ่า
โหโหดอะโหดเกินอะเวลาแกเจออะไรแกแบบเบล stand-in ผีมาแล้วเหรอซึ่งยังไม่มีใครมาเลยแต่พี่โบเห็นใคร
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
ทำไมเขากล้าพูดกับเราเขาไม่กล้าพูดกับพี่อเล็กเหรอ
คือเขาไม่บางทีพี่โบไม่รู้ด้วยค่ะว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อ
พี่โบมาบ้านหนู เบลบ้านหลังนี้น่าอยู่นะ บ้านเบลสวยมากพลังงานดีมาก
อืม
พระเยอะ
อืม
แล้วมีหลวงปู่ทวดในห้องนอนด้วยใช่ไหม
อัน
พี่โบรู้ได้ไงอะ
นางทักเหรอ
ทักนี้เลย
ทักที่ไหนนางทัก
ที่บ้านหนู
โอ้
ใช่
อ่ะ
อืมเราจะหมด
ใกล้ละ
เราจะหมดเรื่อง
แล้วเนี่ย
เอาไป
แล้วเนี่ย
เออ
ฟิลิปปินส์บ้างไปฟิลิปปินส์
เออ
อ่า
บ้าง
ล่าสุด
เออ
ฟิลิปปินส์รับรักเราแล้ว
อืม
ฟิลิปปินส์รัก
เออ
ไม่พูดไม่เบรกมือนะคะ
ฉัน
ดีใจมากค่ะขอบคุณแฟนๆฟิลิปปินส์มากๆ
เออ เออ
Mabuhay
เออ
เพราะว่า
Mahal kita
เออ
บ้านเขาบ้านเขาจิ้นเรากับเอมม่าขนาดไหน
ว้าว
คือเรื่องจินอันเนี้ยเรา เราไม่ได้ไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ว่าเบลว่ามันเป็น
เออ
part ของความเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าที่ที่เราได้เห็นนะคะว่าโหก็จะเป็นเอมม่านี่แบบแทบจะเป็น best friend กันเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินจะทำงานจะนอนจะเที่ยวจะช้อปปิ้งทุกอย่างมันเป็น moment ของเหมือนเพื่อนสนิทอะ
เออ
มันทำให้เรารู้เลยว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคจริงๆเพราะเราคุยกันแทบจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง
เราคุยภาษาอะไรกันล่ะ
เขาก็ใช้ตาทากาล็อก
เอาจะ
ตากะล็อกไป
ตลอด
แล้วเขาก็อังกฤษ
เออ
ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ค่ะประมาณนี้เขาก็อยากจะเรียนภาษาไทยกับเราส่วนเราก็อยากเรียนอังกฤษกับเขา
เราก็ไทยผสมอังกฤษ เออ อ่า เออ
มันเลยกลายเป็นตีกันไปหมดค่ะ
เออ
แต่หลังๆแบบเบลจะสอนอะไรแปลกๆกับเขาเยอะอยู่นะ
หนูเนี่ยนะ
เห็นหลายๆคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบพอคำพูดคำมุกคำแซวอะไรอย่างเงี้ย
คือทีเขาอยากจะสรรหาพูดเช่น
อืม
เลอภูเหล็กฝุก
เออเราก็สอนภาษาลูเลยเหรอ
ไปรูเลยเหรอ
ข้ามไปเลยเราเราข้าม step
โอ้นั้นเขาขั้นสุดเลยนะ
เราข้าม step แล้วเอมม่าชีจะแบบว่าก็จะเบลวันนี้พาฉันไปฉีดหน้าหน่อย
เออ
วันนี้พาฉันไปเติมผิวเนี่ยเราก็ต้องพาไป
เบล
อ่า
เออ
พอเราอยู่บนรถแห่แล้วแบบว่าคนเรียกชื่อกชเบลขึ้นมารู้สึกไงซึ่งมันไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนฟิลิปปินส์
อืม คิดในใจว่าเออทำไมประเทศไทยเราไม่มีอย่างนี้บ้าง
โอ้ยแรงมาก
เรา
แรงนะ
เรายังไม่ได้แห่ไง
เรายังไม่ได้
เรายังไม่ได้แห่แป๊บนึง
อ๋ออ๋ออ๋ออุ๊ยพี่พี่ใจเย็นก่อนนะคะ
เออ
รอเล่นค่ะแซวเล่นแซวเล่น
เออ
แค่รู้สึก ช็อก
เออ
ที่โหแฟนๆฟิลิปปินส์น่ารักกับเราขนาดนี้
มันมันมันลบภาพคำคำว่านางงามไทยกับแฟนคลับฟิลิปปินส์
เป็นไปด้วยกันไม่ได้
มันที่มันไปกันไม่ได้แต่ตอนนี้เบลสามารถเชื่อมันได้
เออทำได้แหละ
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง
ทลายกำแพงอ่ะ
เออ
ดีใจค่ะแค่เราเป็นตัวเองนี่แหละ
เออ
เออ
แล้วก็เราเราไม่ได้รู้ก่อนหน้านั้นค่ะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นอ่า
แฟนของสองประเทศใช่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของแฟนๆฟิลิปปินส์ที่เขา support เราด้วย แล้วเราเองก็ก็สนิทกับเอมม่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันและกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
ก็ดีใจที่เขาไม่ใช่แค่รักเอมม่าแต่ว่าเขาก็รักหนูด้วยแล้วก็ support ด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
เอาเลยได้หมดแล้ว
เบลอ่ะ
คือดีใจมากๆเพราะว่าเราไปแค่สองวันแต่ว่าโอ้ของขวัญที่เราได้กลับมาเนี่ย เยอะมากๆแล้วก็ ผู้ติดตาม
เออ
ในแต่ละช่องทางคือแบบตกใจมากเลยสองวันแล้วแบบแป๊บเดียวเนี่ยค่ะมันทำให้เราอยากจะไปฟิลิปปินส์อีกรอบอ่ะ
อ่ะ ละ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อ่ะน้องสาวเราออกจาก
ขออีกเรื่องหนึ่ง
ดอยแม่สลองแล้วเราเราก็ยื่น
กอล์ฟกับกอล์ฟกับแอร์
ค่ะ
โอกาสให้อีกหนึ่งโอกาสมาอยู่กับ
มาร่วมงานกับเอ็น จีไอเออ
support เพื่อน เสมอ
ค่ะคือด้วยความที่ก๊อฟเนี่ยออกมา support หนูสำหรับตอนประกวดนะคะ ส่วนพี่แอร์เนี่ยก็อยู่ในจังหวะที่โอเค ออกมาพอดี เราก็เลยมองว่าสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งเพชรพลอยที่ ที่มีค่ามากๆ แล้วอยู่ในจังหวะช่วงที่เราก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กร เราก็เลยตัดสินใจว่า งั้นขอบอสเลยดีกว่าสำหรับโปรเจกต์ละครคุณธรรม แต่รอบนี้เราจะไม่ได้เป็นละครคุณธรรมขนาดนั้น เราอยากเปลี่ยนแปลงให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้น เป็นในรูปแบบซีรีส์ แต่เป็นซีรีส์แนวตั้ง
อืม อ่า
อ่า มาดูมุมภาพการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่
อืม
เราจะไม่ค่อยใช้ reference จากต่างชาติ ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะ ที่ on อยู่ทุกวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะก็จะมีความเป็นเด็กภาพยนตร์มากขึ้น
ได้ดู feedback ได้ดู feedback ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าอลังการมากทั้ง production ทั้งอะไร
โหดีใจค่ะดีใจเพราะว่าพอเราเข้าไปเสนอบอสเนี่ยเราก็เขียนเป็นโมเดลนะคะเป็นแผนเข้าไปแล้วพอยิ่งมีกอมแอร์อีกบอสก็ไว้ใจหนูแล้วก็ ปล่อยให้เราสามคนเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ทั้งหมดพอยิ่งมาเห็นกระแสตอบรับนะคะว่าโห
อืม
มันคือซีรีส์เลยอะ แล้วสีภาพสวยการเล่าเรื่องดีแล้วบทดีด้วยไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ยังมีข้อคิด ทิ้งท้ายเรื่องให้อีกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะทำให้เราอยากพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่เราเราตัดสินใจทำแบบเนี้ยแสดงว่าบอสต้องเชื่อใจเรามากๆเพราะว่าเราเอาคนของที่เราเคยอยู่
ของของตัวเองคนละ
มาอยู่กับบอส
ค่ะ
ใช่ไหม บอสว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกก็ แอบมีคิดว่าบอสจะเชื่อใจเราไหมแต่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรามากอะเราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยค่ะแล้วก็ช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มหนึ่งเลย เอาไปจัดการมาผมเอา แล้วลุยทำให้เต็มที่
หลักล้าน
หนูก็เลยรู้สึกว่าหลักล้านค่ะว่านี่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของหนูที่จะได้ทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กรคือต้องพูดตรงๆว่า
อืม
ตัวเบลเองอะในปีนี้เราก็มีงานที่เราก็ต้องทำนะคะแล้วก็ต้อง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 
อืม
รันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราอยากทำโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ให้กับองค์กรเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราเอ่อมิสแกรนด์เราเคยมีละครคุณธรรมอยู่แล้วแต่มันก็หายไปเราเลยมองว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่งอะแล้วเราไม่ได้อยากเสิร์ฟแค่นางงามให้
อ่า
ให้คนดู เพราะมันก็เหมือนเป็นตะวันตกดินเนาะเดี๋ยวมีประกวดเดี๋ยวจบเดี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเรามีเป็นซีรีส์ แล้วก็ยังได้เอาคนในแกรนด์นะคะ
อืม
ที่เป็นน้องๆผู้เข้าประกวดคนที่เป็นคนมงปีก่อนๆเอากลับมาเล่นด้วยเดี๋ยวก็จะได้ดูค่ะเพราะว่าเรื่องต่อๆไปเบลก็จะเอาพี่เชอเอมมาเล่นเอาวีนามาเล่นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เอาเด็กๆในสังกัดมาเล่นกันเอง
ก็คือ ขึ้นให้เป็นผู้บริหาร
ถือว่า
ขึ้นเป็นผู้จัดอย่างนี้เลยไหม
ว้า ย อะไรนะคะ
เป็นผู้จัดอย่าง
เรียกเรียกอย่างนั้นได้ไหม
เป็น
นี้เลยไหม
ฉัน
บอส
เรียกเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดได้ไหม
ได้หุ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ได้เลยไหม
ในฝ่ายของละครคุณธรรมของ
หนึ่ง
เอ็ม จี ไอ
บอสเบล
แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ
แต่ละคน
production นี้ไหมก็ใช่นะคะเอ
ว้า
อ่าเรียก
อ
ตำแหน่งใหม่
บอสแล้วนะ
เรียกคำนี้ได้
เรียก
เออแต่ถ้าหนัง
เลย
บอสแล้วนะ
หนังด่าไม่ใช่หนูนะคะ
บอสเบล
บอสเบลนะ
หมายถึงว่าเป็นคนด่า
บอสเบล
บอสเบลเออเรียกเรียกเบลเหมือนเดิมดีกว่า
เรียก
โอเค
อ่ะโอเคฝากข้างบ้านหน่อยค่ะ
เออเออ
ค่ะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูค่ะที่ตั้งใจ มากๆสำหรับ ในทุกๆวันที่เราได้ไปเล่น เราใช้หัวใจในการทำงาน แล้วก็อยากขอบคุณทุกๆอย่างจริงๆที่ทำให้เรา มาถึงวันนี้สำหรับเรื่องข้างบ้านเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่หนังผี ที่ออกมาแล้วแห่ แต่มันมีเรื่องราวมันมีนัยยะ มันมีความเข้มข้นความจี๊ดจ๊าดที่มันซ่อนอยู่ในเรื่องนี้มากมายเลย อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูค่ะ รสชาติของอาหารจานนี้ในแบบฉบับของพี่โขงแล้วก็พี่โบกี้ เบล พี่อเล็กซ์ เราสามคน ไปดูกันค่ะว่าในชีวิตจริงในเรื่องเล่ากับตัวละครผ่านพวกเราสามคนเนี่ยเล่นออกมาแล้วมันจะสนุกเผ็ดมันขนาดไหน แต่เบลรับรองว่าออกจากโรงต้องมีเรื่องคุยกันอย่างแน่นอนค่ะ สี่ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
อ่าขอบคุณค่ะหนึ่งพันล้านเนาะ
พันล้าน